สวัสดีค่ะ มิงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ผมชื่อ ลืมตั้ง เออ ให้นางนอนอยู่ตรงนี้แหละ โอเค วันนี้จะมาร้องเพลงหากฉันตายนะคะ หากฉันตาย เอ้ยอันนี้ยังไม่ตาย ชื่อเพลง เพลงนี้ยังไม่เคยเล่นเลย ก็มีมีเพื่อนขอมา อืม บังคับเล่นเลยแหละ ถูกไหม ลองไปฟังดูนะคะ อาจจะผิดพลาด มากเลยแหละ โอเคค่ะ ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธออีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึงวันไหน หากวันหนึ่งฉัน หลับไหล หากวันหนึ่งฉัน ต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉัน ไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตายอยากจะบอกว่ารัก ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ มีสักคนใครจะปลุกเธอ ตอนเช้าจึงหลั่งไหล ใครจะพาเขานอนยามเธออ่อนตัว อ้อใคร หากวันหนึ่งฉัน หลับไหล หากวันหนึ่งฉัน ต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉัน ไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตายอยากจะบอกว่ารัก ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรัก เธอ นี่มันลืมอีกท่อนปะ <laughs> โอเคค่ะ มั่ว เอ่อ ก่อนส่งท้ายคลิปนี้ วันนี้จะมานำเสนอ โรคที่เขาเรียกว่าสโตรกหรือ ซี วี เอ หรือภาษาไทยเรียกว่าโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ เอ่อ โรคหลอดเลือดในสมองนี่เป็นโรคที่น่ากลัวมากเกิดขึ้นได้กับ ทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับ เอ่อ คนที่มีอายุมากแล้ว แล้วก็มีโรคประจำตัวเนาะ โรคหลอดเลือดสมองก็จะแบ่งออกเป็นหลอดเลือดแตก หลอดเลือดตีบ และหลอดเลือดตันนะคะ หมายความว่าถ้าเส้นเลือดในสมองของคนเรามันแตก มันตีบ มันตัน แล้วก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าอัมพฤกษ์หรืออัมพาตครึ่งซีกนะคะ อืม สาเหตุของโรคนี้หลักๆก็คือโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน คอเลสเตอรอล โรคไขมัน คนอ้วน เอ่อ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆก็คือขาดการออกกำลังกาย สูบบุหรี่ แล้วก็ อะไรนะ ดื่มเหล้านะคะ เอ่อ อาการที่บ่งบอกว่าเราจะเป็นโรคหลอดเลือดในสมองเนี่ย ให้พึงระลึกไว้เลยว่า หนึ่ง ถ้าอยู่ๆแล้วมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ตาพร่ามัวอย่างรุนแรง โดยที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน อันนี้ก็พึง พึง พึงระลึกไว้ว่า เฮ้ย เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองหรือเปล่า สอง ก็คือพูดไม่ชัด นึกคำพูดไม่ออกทันทีนะคะ สาม ก็คือมีการเสียการทรงตัวอย่างทันทีทันใดนะคะ สี่ ก็คือมีอาการอ่อนแรงไปซีกใดซีกหนึ่งนะคะ มีอาการปากเบี้ยว เอ่อ ทันทีทันใดนะคะ ให้ ให้เราพึงคิดเสมอว่ามี เอ่อ อาการของโรคหลอดเลือดในสมอง เพราะฉะนั้นก็ รีบไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เบาๆ หรือ เอ่อ ยังไม่เป็นมากก็อาจจะให้ยาหรือทำบอลลูนอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเป็นเคสที่หนักๆก็ น่าจะต้องมีการเปิดกะโหลกเพื่อที่จะต้องไปทำ เอ่อ หัตถการใน ในสมองนะคะ ถ้าเส้น ถ้าเส้นเลือดแตกเนี่ยก็น่ากลัวเนาะ เพราะว่ามันจะไปทำลายเนื้อสมองส่วนนั้นนะคะ บางคนก็ อาจจะพูดไม่ได้เลย แล้วก็อ่อนแรงไป แต่ว่าโรคนี้สามารถที่จะกลับมายืนเดินได้ เอ่อ เหมือนกับคนปกตินะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ เป็นพยาธิสภาพที่ไม่มากเท่าไหร่ เอ่อ เออ เยอะอีกแล้ว โรคนี้อันตรายมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีคนในครอบครัวที่เป็นโรค เอ่อ เป็น เป็น เป็นโรค มีโรคประจำตัวเนี่ย ก็ ก็สังเกตนะคะ หมั่นสังเกตอาการของ ของ ของท่านนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแล้วมัน มันแย่เนาะ คนที่เป็นความดันโลหิตก็รับประทานยาต่อเนื่อง ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดนะคะ กินยาให้ครบนะคะ ความดันเบาหวาน ไขมันทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นโรคประจำตัวของตัวเอง ก็สำหรับคนที่ยังเด็กๆอยู่ก็หมั่นออกกำลังกายนะคะ สูบบุหรี่ดื่มเหล้าให้น้อยลงนะคะ ถ้าเป็นไปได้คือไม่สูบแล้วก็ไม่ดูด เอ๊ะ ไม่สูบแล้วก็ไม่ดื่มเลยจะดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ ก่อนจากกันขอบคุณคุณครู คุณครูแพทที่สอน เกากีตาร์ซึ่งมิงเล่นงูงูปลาปลามาก ก็เขา เขาก็สอนมาตีตีดีซึ่งตอนนี้ก็กำลังพยายามอยู่นะคะ ก็จะพยายามต่อไป ลาละค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย ลาหน่อย ลาแล้วค่ะ บายบาย จะติงตองกันทุกวันนะ